แน่นอนเลยตรงนี้มีคน
Just hold, just hold. Don't flank, don't flank.
Don't flank อ่ะโอเค กูไปละ ฮิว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 
Go, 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 go.
บบ I want heal
Spike planted.
คือฮิวกูไม่ใช่ฮิวมัน มันมี skill heal เลือดไอ้สัส เออ
One enemy remaining.
กูทำอะไรของกูเนี่ยกูถามจริง กูทำอะไรของกู เนี่ยที่ทีมไปหากูเนี่ย
Last player standing.